อ้าวไอเดีย หุยกินอะไรมาหรือยังป่ะฉันมีขนมด้วยนะ
อย่ามาทักว่าฉันเป็นเพื่อนนะสารรูปแบบเธอเนี่ยเป็นเพื่อนกับฉันไม่ได้หรอกเรามันคนละชั้นกัน
ไม่เอานะไอเดียแต่ก็จริงนะจ๊ะน้ำเราไม่ได้เจอกันมาเป็น10 ปีแล้วอะไม่น่าจะมาเป็นเพื่อนกันได้ทำตามที่ไอเดียเขาบอกอยู่นะ
หลีกไปฉันจะเดินแล้วก็อย่าไปทึกทักบอกใครละว่าเธอเป็นเพื่อนกับฉัน
ใช่รีบไปกันเถอะนะเดี๋ยวคนอื่นเข้ามาเห็นอะจะหาว่าเราเป็นเพื่อนกับแม่บ้าน
นั่นสิ หลีก
ไปก่อนนะจ๊ะ
ไอเดีย ไอ
สวัสดีค่ะ
ฉันมาขอพบท่านประธานที่นัดไว้ค่ะ
ท่านประธานรับทราบแล้วนะคะ แต่บอกให้คุณสองคนรอก่อน พอดีท่านติดธุระนะคะ
รอนี่พวกฉันรอมา2 วันแล้วนะคะ
นั่นสิคะ
เดี๋ยวพวกเธอรออีกแป๊บนึงนะเดี๋ยวท่านก็เข้ามาแล้วล่ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับพวกฉันแล้วก็อย่ามาแสดงตัวว่าเป็นเพื่อนกัน คุณคะ รบกวนช่วยไล่แม่บ้านคนนี้ไปด้วยนะคะอย่าให้มายุ่งกับพวกเราค่ะ
เออ อย่าเพิ่งไล่สิจ๊ะ น้ำไปชงกาแฟให้พวกฉัน2 คนก่อนได้ไหมจ๊ะ
แต่ว่า
ได้ค่ะ
ขอบใจจ้ะ
กาแฟได้แล้วจ้ะ
เดี๋ยวก่อน กาแฟเนี่ย จานรองมีคราบสกปรกด้วยถ้าเป็นแม่บ้านภาษาอะไรอะเอาไปเปลี่ยนให้ฉันมาใหม่
เออของฉันขอเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่านะจ๊ะน้ำ
ได้จ้ะ รอแป๊บนึงนะขอโทษด้วยนะ ได้แล้วจ้ะกาแฟสดของไอเดียแล้วก็น้ำเปล่าของไอซ์
อุ๊ยน้ำหกอาจารย์น้ำ ช่วยมาเช็ดให้หน่อย
นี่เธอจะแกล้งฉันไปถึงไหนอะแค่เพราะฉันเป็นแม่บ้านเนี่ยมันน่ารังเกียจจนถึงเธอคบเป็นเพื่อนไม่ได้เลยเหรอ
ก็บอกแล้วไงจ๊ะว่าพวกเราอ่ะมันคนละระดับไม่ได้เจอกันมาตั้ง10 ปีแล้ว คงไม่มีละมั้งคำว่าเพื่อนอ่ะ
ใช่เธอลองคิดดูดีๆสิฉันกับไอซ์อ่ะเป็นหุ้นส่วนเปิดบริษัทกันวันนี้เอาโปรเจกต์มูลค่า50 ล้านมาเสนอแต่ดูสารรูปเธอแบบเนี้ยเป็นแค่แม่บ้านชั้นต่ำแค่ฉันลดตัวไปคุยด้วยเนี่ยก็มากเกินพอละเธอคิดจริงๆเหรอว่าอย่างเธอเนี่ยจะไปเป็นเพื่อนกับพวกฉันสองคนได้
แล้ว เลิกพูดได้แล้วนะคำว่าเพื่อนเนี่ย พวกเราสองคนอะรำคาญจ้ะ
ได้ งั้นแปลว่า เธอสองคนไม่ใช่เพื่อนฉันใช่ไหม
ใช่
มันจะมีหน้ามาถามอีก มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ออกไปซะ
คุณสองคนคะ เชิญที่ห้องประธานค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญพวกคุณทั้งสองคนนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอโทษพวกคุณทั้งสองคนด้วยนะครับที่ต้องทำให้รอนาน
ไม่เป็นไรเลยค่ะ สบายมาก
นี่ค่ะท่านประธาน นี่เป็นเอกสารโปรเจกต์ที่ทางบริษัทของเราอยากให้บริษัทของคุณร่วมลงทุนด้วยนะคะ
รับรองผลกำไรเท่าตัวเลยนะคะ
ว่าแต่คุณมีเพื่อนทำงานอยู่ที่บริษัทนี้หรือเปล่าครับ
เออ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ ท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าคะ
เห็นเลขาผมมาบอกว่าพวกคุณน่ะดูคุยสนิทสนมกับแม่บ้านของผมนะ
แหมท่านประธาน คนอย่างเราๆน่ะเหรอคะ จะมีเพื่อนเป็นแม่บ้านไปได้ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
งั้นเอกสารเนี่ยผมเก็บไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปใหม่
ยินดีค่ะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไอ้ แกว่ามันแปลกๆไหม ทำไมท่านประธานไม่เห็นถามถึงโปรเจกต์ที่เราเสนอเลย แต่กลับถามถึงเรื่องยายน้ำ
นั่นน่ะสิ ฉันว่าเป็นเพราะยายน้ำแน่เลยที่มาทำตัวสนิทสนมกับเราอ่ะ ฉันว่าท่านประธานน่าจะไม่โอเคอะแก
ไม่ได้การละ เราต้องหาทางทำให้ยายน้ำอ่ะอยู่ที่บริษัทนี้ไม่ได้ เอ้าน้ำ
อ้าว ว่าไง
ฉันมาคิดดูแล้วว่าที่ฉันทำไม่ดีไปกับเธอเมื่อเช้านี้ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะ เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะ กินข้าวกลางวันไม่ได้เลยนะ เพราะว่าฉันน่ะรู้สึกผิดกับเธอ ขอโทษนะจ๊ะเพื่อนรัก
ไม่เป็นไรนะไอเดีย ฉันเข้าใจเธอ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน มีอะไรฉันช่วยอ่ะ บอกได้เลยนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้วันหลังอ่ะ ฉันจะซื้อขนมมาฝาก ยังไงเราก็ต้องเจอกันที่บริษัทนี้อยู่แล้ว ฉันไปก่อนนะ
อืม
ฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ
นี่แหวนฉันมันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยแพงด้วย ต้องมีคนเอาไปแน่เลย
เสียงดังโวยวายเกิดอะไรขึ้นคุณ
คุณพลคะ ฉันจำได้ว่าเมื่อกี้ฉันไปล้างมือแล้วก็ถอดแหวนทิ้งไว้ แต่มันหายไปไหนไม่รู้ค่ะ ฉันว่าต้องมีคนเอาไปแน่เลย
แล้วใครเอาไปอ่ะ
ฉันไม่รู้ว่าใครเอาไป แต่ฉันจำได้ว่ามีแม่บ้านอะมาทำความสะอาดป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ย
น้ำ เธอได้เอาแหวนไปไหม
ฉันเปล่าค่ะ ฉันไม่ได้ทำ
ไม่ได้เอาไปเหรอ งั้น ค้นตัวน้ำสิคะ
ขนมปังค้นตัว
นี่ไงแหวนของฉันแล้วบอกไม่ได้เอาไปคุณพลคะคุณต้องจัดการให้ฉันนะไม่อย่างนั้นอ่ะฉันจะแจ้งความบริษัทของคุณอ่ะพังแน่
ไม่นึกเลยนะคะว่าบริษัทของคุณอ่ะจะมีหัวขโมยด้วยอ่ะ
แต่ฉันว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ
อย่าเข้าข้างแม่บ้านของบริษัทคุณให้มากหน่อยเลยคุณพลคะถ้าคุณไม่อยากให้ฉันแจ้งความอ่ะ ก็ไล่นางแม่บ้านนี้ออกซะ
ไม่ต้องแจ้งตำรวจหรอกค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไล่ฉันออกด้วย เพราะฉันจะออกเอง
ไอเดีย แผนแกนี่เลิศไม่เบานะเนี่ยกำจัดยายน้ำออกไปได้
ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละถ้าไม่ทำแบบนี้นะเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ไปโพธนาบอกคนอื่นว่าเป็นเพื่อนกับเราเสียราศีแย่ ไปกันเถอะเดี๋ยวรอคุณพลนัด
ไป
ผมได้ตรวจสอบโครงการที่คุณได้นำมาเสนอเรียบร้อยแล้ว มันเป็นโครงการที่ดีมากและน่าลงทุน
งั้นก็หมายความว่าเราก็เซ็นสัญญาลงนามกันได้เลยใช่ไหมคะ
สำหรับผมอ่ะมันเป็นโครงการที่ดี แต่ผมไม่มีอำนาจในการตัดสินใจตรงนี้ ต้องให้ท่านประธานใหญ่เป็นคนเซ็น
ประธาน หมายความว่ายังไงคะคุณพลคุณพลก็เป็นประธานไม่ใช่เหรอคะ
ผมอ่ะเป็นแค่เลขา อ้าว นั่นไงท่านประธานมาพอดีเลย เชิญครับท่านประธาน
น้ำ
ใช่ ฉันเอง พวกเธอสองคนน่ะ คงนึกไม่ถึงสินะ ว่าคนที่จบแค่ม.6 อย่างฉัน จะเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โต ไหน เอาโครงการมาเสนอใช่ไหม โครงการของเธออ่ะ ดีนะ
งั้นก็แปลว่าเธอสนใจใช่ไหมน้ำ ยังไงอะเราก็เคยเป็นเพื่อนกัน ถ้าเธอตกลงร่วมลงทุน ฉันรับรองว่าจะทำมันออกมาให้ดีที่สุด
เอากลับคืนไปซะเถอะ โครงการของพวกเธออะ ไม่ผ่านการพิจารณาของฉัน และฉัน ก็ไม่ยินดีที่จะร่วมลงทุนกับพวกเธอ
เออน้ำเนี่ย เธอยังโกรธพวกเราสองคนอยู่เหรอ พวกเราสองคน สำนึกผิดแล้ว ยังไงก็ถือซะว่า เราก็ยังมีความสัมพันธ์ตอนวัยเด็กอะแต่เป็นเพื่อนกันนะ
ใช่จ้ะ อย่าถือโทษโกรธพวกเราเลยนะ
ที่แบบเนี้ยมาพูดถึงความสัมพันธ์ในวัยเด็ก สิ่งที่พวกเธอทำอ่ะ คนเป็นเพื่อนเขาไม่ปฏิบัติต่อกันอย่างนี้นะ เธอทั้งดูถูก รังเกียจ แล้วก็เหยียดหยามฉัน และยังใส่ร้ายฉันอีก นี่ถ้าฉันเป็นแม่บ้านคนนั้นอ่ะ ฉันคงถูกจับโดยไม่มีความผิดสินะ
อย่าโกรธกันเลยนะน้ำ พวกฉันขอโทษจริงๆ
ใช่น้ำพวกเราสำนึกผิดจริงๆนะ
เก็บคำขอโทษของพวกเธอไว้เถอะ เพราะพวกเธอไม่ใช่เพื่อนของฉัน ฉันเคยถามเธอไปแล้วนี่ ว่าฉันเป็นเพื่อนของเธอหรือเปล่าอ่ะ แต่เธอก็ปฏิเสธมันเองนี่ ว่าไม่ใช่ คุณไอซ์คุณไอเดีย เชิญค่ะ บริษัทของฉัน ไม่ต้อนรับคุณ
อย่าคิดว่าฉันจะง้อนะ
ท่านประธานเนี่ยเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เป็นบทเรียนที่ราคาแพงมาก เพราะมีความสัมพันธ์ของเพื่อนเป็นเดิมพัน
มิตรภาพของเพื่อนที่ดีอ่ะไม่ควรมีให้กันฝ่ายเดียว แต่ควรมีใจให้กันทั้งสองฝ่าย คุณพลคะ หาบริษัทร่วมลงทุนกับเราใหม่ด้วยนะ
ได้ครับท่านประธาน